ที่เขาเรียกออก
เขาว่า เออ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยเมนูเต็มโต๊ะเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าว
รอ
เด้อ
เช้าค่ะ
ข้าวสวย
ข้าวเช้าตอน 10 โมง
ข้าวสวยข้าวสวย
หลายเมนูพี่น้องตำบักหุ่งก็กุ้ง
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งปลาแตง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น เหลืออีกเมนู
น้ำ
น้ำ
หนึ่งก็อยู่
พริกปลา
พริกกะทิ
ข้างในน้ำพริก
ทู
น้ำพริกกะทิ
กินก่อนขาวเด้อพี่น้อง
ถ้าตาเดชกินไปบ่ไปบ่เป็น
มาถาดมา
มา
เลี้ยงเองซ้ายหรือขวา
ก็จะจัด
เอาจะเรียงเต้าโอ้ย
เยืองทราย
อันนี้นะคะ
อันนู้นไม่ใช่มันแข็งเฮ้ย
นกกระทาค่ะ
มันอยู่เปียกอันนั้น
นก
ร้อน
นกกระทาไข่นกโอ้เนี่ย
นกกระทา
แซ่บ
คนจ้า
ไปเลย
อันนี้เอาไว้ใส่
ยี่คนจ้า
อันนั้นอึ่ง
ค่ะคนจ้า คนจ้าต่างหากร้อน
ยายแตงเป็นเนี่ยแต่เด็ดได้รัวแต่นก
แต่นกอยากกิน
ไม่แต่เดทอะให้ชิมโดยได้ไม่กล้าชิม
มีปูมีกุ้งพี่น้องเลย
โอ้ยร้อน
พอได้ชิมแล้วก็ติดใจเขา
มีหอยด้วยใช่ไหมพี่
หอยนิดนึงแกะ
อย่างละนิดอย่างละนิดเพิ่นว่ะ
ได้ละลายเขาหอยนั่นน่ะหอยเชอรี่น่ะมีเนอร์ที่บ้าน
โอ้ยดาจะแยะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะก้อยกินกับปลาแตงดีกว่า ปลาแตงเอาไหมก้อยหอยน่ะ
ก้อยอะไรก้อยอะไร
เออก็ก้อย
ก้อยหอยเชอรี่น่ะ
ตอนเย็นนะ
โอ้ยพวกไอเด็กไม่อยู่เนาะ
ไปกินที่หลังมีเยอะแยะ
เทนแกม
โอ้ยจุบล้อหน้าเทน
น้องน้ำ
กระดาม
ไปบ้านแล้ว
เอาน้องน้ำอ่ะ
อยู่บ้าน
เขากินข้าวแล้วน้องให้กินหมูปิ้งสามไม้
ไอ้หนูอยากกินแซลมอนเนี่ย
เอ้ยปลาแตงน่ะ
อันนุ้ยกินอ้วนเลย
เอาน้ำออก เอาน้ำออก
แซลมอนมา
อาแกมกินมีซีชูชิแน่
แซลมอนค่ะ กำลัง
เอาน้ำออก
ถ่ายรูปเหมือนกัน
เอาน้ำออกก่อน
เซมอน
แซลมอน
ใส่ไตร
ไตรเชา
ปลาทะเล
นี่เหย ไตรเชา
ปลาแซลมอน
อร่อยนะ
ถูกใจน้องเทนอยู่หรอก
ไตรเชา ปลาดิบ
แพงนั่น
โน่
ใส่เนี่ย
นี่จะไงนะพลอู้
บอก
ปซีดาสลุยเจอกะโลไม่ได้ที่น้ำยืนสียังเจ็ดสี
วาซาบิวาซาบิ
นี่อันนี้
เลิศค่ะ
อ่ะกินได้หมดเลยพวกนี้
นอกมือจิ้มก็ตัวเล็กนะ
เอาช้อนออกก่อนดิ
โอ้
ลงมือจ้าบานี่
กินแล้วก็กินไป
เอา
นี่อันนี้ช้อน
เอามาลวก
ใคร
เอา
เด็ดตรอก
จะกินอะไรก็กิน
มาลวกเอาจรวกไปให้ยาดาด้วย
ไหนจานข้าวพี่เตนอย่า
เอายังไง
เออเมื่อเต้
เก้าอี้เรามีนี่มีกี่อันแบบสั้นก็มี
เก้าอี้เมียนนู่น นู่นข้างในก็มี
นู่ขอจานแดกมือ
เคยเมียนนั่นก็มี
ยาดาเธอไปนิดหนึ่งวะ
โจนุ้ยพลิกจาน
เอานะพี่ได้นั่งแล้วนะ
อันนั้นไปนี่ไม่เคยบาน
เดี๋ยวหนูเข้าที่หลังก็ได้พี่แดงเดี๋ยวถ่ายเสร็จหนูเข้าที่หลัง
อันนี้ที่ใส่นะทอดมาเมื่อกี้
เต้นู่นดักเอิง
ใส่กระดูก
ไม่พูดเทศบาลเนี่ยนี่
เอามาเขือเธอหมดได้หรอ
ไปนอน
เอามา
ไม่หนูกินทีหลังก็ได้
เฮ้ยคือลังเต้กระดังเนี่ยแจ้มันอร่อย
ข้าวเหนียว
เอาเธอไปนั่นน่ะ
นี่เก้าอี้นี่แม่คุยเรื่องนี้ตะบาน
ก็วางไว้นั่นแหละเออ
ข้าวเหนียว
แม่อยู่ข้างบนก็ได้
เย้เฮ้อยู่ข้างบนนะเจ้า
เอ็งนั่งตรงนี้ก็ได้หาเก้าอี้มานั่ง
VIP
เออ VIP
น้องเขาเป็นไร
ไอ้สีดำไปไหนวะเก้าอี้ดำน้อยเนาะ
กินบอก พี่โต้ อย่าเหนียวมือซ้าย
ขอกินข้าวเหนียวใหม่หน่อยสิสักช้อน
เอาลงพี่ลอง
นี่หน่อย
อร่อยจริงเอาออกเอามาก่อนพี่
รับโม่โจนโม่
มาใครจะกินอะไรก็กินมือยาวๆสาวได้สาวเอาค่ะ
กินกินกิน
หาบนห้องเจอไหมเนี่ยตรงกลาง
จะรอนแกนึงกินอะไร
กินตัวเรื่อยๆนี่มาต้นอันนั้นมาต้นกันนะ
นะ
แซ่บ
นั่งมองอะไรไม่กินนะ
กินควายไปเต้า
คือได้ตอนบกเนอะ
อืม
เลย เบอร์ก็นำตีผม
เผ็ดไหมพี่
ใช้มือได้ไหมคะ
ได้
ได้ส้มต
เดี๋ยวได้อะเดี๋ยวปลามอนนะ
แต่ที่
ย้อนนะ ก็จะกล้องอ่ะ
เมื่อคืนเนี่ยหนูเจอแม่
กุ้งดองอร่อย
ไอ
เดี๋ยวนี้
หัวเซลมอนนะถุงละ80เหมือนไอตลาดคลองถมเลย
ไอ้เสียงเสียเออพวกอ่ะ
เออต้มอึ่งปลาแตงเออโอ้
ำนี่หนูกุ้งดอง ปูดอง
ตาม
จับมือเหรอ
ยัง
กินไปให้รู้รสชาติ
นี่เนี่ยเป็นสีปวงนี่สีเต้า
ต้มอึ่งไม่ไข่เลยพี่น้อง
อยู่สุดตุกอย
รสแซ่บกว่าช้อนนะ
เมื่อเช้าหนูแวะซื้อไอ้ซื้อแฟบบ้านพญาทูลเนาะยายเถอะเออไอ้นอนเลยควายยายคลอดลูกว่าสั่นกำลังกินข้าวเออ นั่งกินข้าวกับลูกควายอยู่
เออโห
เนี่ยตุกเด้อ
บอกโอ้ยถ้าอยู่ถ้าเป็น
จานนี้ไม่เอามานั้น
เสียดายว่ะ หมดวาสนาได้กินรกควาย
ลูกควายมันจะเยอะกว่าลูกวัวนะ
ใช่อร่อยกว่าอีก
ใหญ่
ตอนสมัยพ่อเอามาให้กินเออ
เนี่ยหมูที่ลวกมือหมูรวย
ตรงไหน
ใส่หวานนิดนึงกว่าขาดเค็มดองใส่มันลงออกเค็มๆหน่อย
ข้าวเหนียวนิ่มไหมล่ะพี่
อืม
ไอเมย์ข้าวกินแล้วไปเอาข้าวมาแลกค่ะ
เยอะไม่ได้
นี่กินนกด้วยเหรอ
เผ็ดว่ะ
อร่อยตัว
เออข้าวใหม่ยังไม่ได้กินเลย
เออ
จะเอามาเอามา
มันจะปิ้ง
จะอยู่
ไม่ถึงหรอกจ้า
จะแต่ยังไม่ถึง
เผ็ดว่ะ
เออมันจะเผ็ดเองกินไม่ถูกเลยทีเนี้ย
เป็ดที่ไหนคนตั้งเยอะแยะเนาะไม่ได้
เป็นเรื่องบ้านเธอแซมมาที่ข้าวใหม่ที่อัด
อดทั้งหมดคุ้มเลยเราอะ
บ้านอะต้องทเกซอยโมมา
เล่นเรียน
กระ
เรียนจะนำนี่บ้าน
เด้
ปีนี้แกไม่ได้ทำแกทำแค่ 3 ไร่เอง
เพิ่นมาอัดตังมาสิ
ข้าวมันไม่สวยก็เลยได้แค่นั้น
บ้านมันก็บ้านเจ๊เนี่ยบ้านที่เนี่ยมันชนะ
คือแกทำอ่ะแกแจกละแวกแถวบ้านนั้น
ฉะนั้นมันไล่ให้คนละกระสอบกระสอบอยู่ยายน้อยหนู
เท่า
ไม่ได้กระสอบยายปี้กระสอบถ้าเขาได้ทำนาเยอะ
อะไรข้าวผัดมันเด็กน้อยนะ
จ้าผัดบายเอาเจ้า
กินอะไรอย่างปี๊บ
เจองานสร้างแทบไม่อยากจะลุกเด็กน้อยเออ
เขาไปงานช้าง
สำหรับ
เขา
กินมือนี่แหละค่ะ
เขากลับมา
แซ่บค่ะ
กิน
คุย น้ำพริกโอ้กิน ถ้าตะเดชนี่ไปไม่ถูกตะเดชไม่รู้จะลงกันไหน
กินข้าวมันร้อยเต้
อร่อย
เมย์กินอื่นเป็นไหมล่ะเมย์
นั่นก็อร่อยนี่ก็อร่อยเว้ย
อึ่งกินอึ่งว่ะเออ
อย่ากินเปลืองของกู
เออ ก็เถิบมาหาป้าแตงว่ะลูกชิ้นน่ะ
ต้องหรอกเดี๋ยว ไปกินอึ่ง
เปิ้ลมีฟันเคี้ยวแม่งงักงัก
ก็ปวดฟันอยู่ ปวดฟัน
กำ
พี่คิดดูน้ำแข็งจะละลายกับหมดถุงอ่ะ
โยให้อ่ะ
นี่มูโยวันเฮ้ย
นากยวนเนอะอย่าจับ
พอพอ
พอแล้วพอ
จึงจับไป
กินจ้าทีละ
พี่เบ้บอก พี่เบ้ กินจ้า โอ้ย
แต่เด็กตอนแรกเขานุ่งไม่หนุ่มแต่เด็กตอนแรกเขาไม่กล้าแล้วพอได้กินเขาติดใจเดินหาเลยแล้วทีนี้
นอนเอ้ยส้มตำหมดแล้วได้ตำอีกครกหนึ่ง
คนไหนกินหมดคนนั้นน่ะตำให้หนูคืน
เอากินทุกคนน่ะ
อีเม อีเมมันยิ่งสับมันก็ยากอยู่ด้วย จนจะปีนะสับ
ยา
ยุ่งโทรศัพท์
เออ
จำเกิด
เก่งจัง เก่งจัง
ระดับเมียผู้ใหญ่เนาะ
มานั่งสวัสดีสวัสดีค่ะ
จะอิ่มใช่ไหมพี่จะลืมหิวข้าวจนตาลาย เอาทำไมยังมีควันขึ้นอยู่ตรงอื่น
ใส่ฟืนไว้
เอาพื้นออกวะเอาไว้งั้นเลย
ให้มันเปื่อยเดี๋ยวจะเอาเทใส่หม้อ
อ๋ออันนี้ไม่มีไข่วะ
อ้าว
ต้มอึ่งเขา
ตักอย่างนั้นมันเจอไข่อะกี
จ้อย
ให้กินให้มันค่อยกินให้ค่อยฉันได้
ไข่กี เจอหรือยังพี่ นี่เห็นแล้ว
เจอเลย นี่ ไข่อาจเลย มาเขาปมปมด้วยกีเออนี่ไข่เตะ
ปริกมัน
ไข่เตะ ไข่
เจอแต่ตัวผู้เนาะ
เกิดแม่ตะงอเรือบดะนูเอง ตัวผู้เด้งยึงตุกดะวิ่งโอ้ย ยึงเสียมีเตะยิงตับไปซ้ายอ่ะ
ไว้ให้ฟิวเด้อ
เป็นยาสีฟันนั้น
ฟิวให้กินข้าวเลย
รู้แล้ว ดูเอาไว้ฟิวนั่นแหละ ตึกติเมียนใหญ่
เมียน
ตึกติเมียนอ่ะ
จ้า
เออเมียนอยู่มาทุกไข่กราว
มันแต่ว่านี่ไม่มีขี้ไม่ได้นะขี้มันเต็มหมด ว่ามันเป็น
เสียนาพยพย
ตีมือ
ไอ้ตัวผู้อ่ะ
มันฟังมูเรื่องอะไรตัวผู้ ตัวเนี้ยนะกูต้องอยู่อย่างไร
อยากกางแขนกางขาสิรู้จะออกกำลังกายอะไรตอนนี้
อึ่งทางขาเหรอ
อึ่งเอ็กซ์ไซส์ โอ้โหเนื้อมันแน่นดีว่ะ
ไข่มัน
เออไข่มัน
ใส่พริกผงนิดหนึ่งใช่ไหมแม่
เฮ้ย
ได้
อร่อย เนี่ยอยากกิน
บ้านเนื้อบ้านเต็มเนื้อบ้าน
แต่ว่ามาปีที่แล้วอยากกินไม่รู้อยากกินยังไงเอ๊ะกินครั้งแรกไง เอออร่อยว่ะกินหมดไม่เคยกินหมดนะเคยกินแต่ไข่มันกับน้ำแค่นั้นแหละ ยืมนึกจะคลาย เคลียซีอย่าดาตุ๊กอึ้งยังกินเด้อ
มาจึงตรงกลางนั้นยังทะอัน
อันนี้ไปแหกนี่ไอ้บ่คันปมป้อม แล้ว
เอ๊ะ
ไอ้ชันชอบกินเหนียวๆเนาะ
ถ้าพวกไอ้นอนน่ะเหนียวกว่านี้อีก ชีโดอ่ะ
ไอ้ชันชอบกินเหนียวเหมือนกัน
ถ้าตะเดดกันเลี้ยงก็ต้มแต่เที่ยงยัน 5 โมง เขาพวยไปเลยไง
ข้าวเที่ยงอ่ะกี่โมงนะ
ข้าวเช้าไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า
ไม่ได้กินต้มอึ่งเปล่า
จะมาไกล
เมื่อไรจะกินกับเขา
แล้วกิน เดี๋ยวให้มันหมดส้มตำก็ให้เมย์ตำให้กินใหม่
อยากกินเนี่ยนนท์
จ้ะ
อยากกินซอยจุ
เนาะพี่
เขาจัดให้
ที่เขาม้วนๆอ่ะ โอ้ย
ซอยจุอะสั่งเขาซอยจุ
มาทำน้ำแจ่วเองหนู
เอาขมๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
ซื้อเนื้อเชื้อเพลิงก็ได้นะใหม่
วันนี้วันอะไร วันจันทร์
ๆข้าวใหม่ๆนะ
อืม
ต้มเปียต้มเปื่อยเขาก็อร่อย
บางทีพวก
เดี๋ยวให้เมย์มันเข้างานกับพี่เรากินสองคน เมย์มันกินเนื้อไม่เป็นนี่ อย่าเปิ้ลกินเป็นไหม
เรื่องสิใส่กูก็คิดตาม
มาวันไหนก็สวะวันนั้นเนาะข้าวเหนียวนี่ ไปหาผัวลาวไป
ดวงดีเนาะ
หาผัวลาวหนู เนาะ
ดวงดีก็ได้กิน อ่ะพี่น้องใจใจ
แก่แล้วจะเอาอะไรเนาะ อยู่กับญาติพี่น้องสุขสบาย
จมูกวุ่นวาย
ลาเลยเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะหมดนะคะ ไม่
เดี๋ยวคุณยายไม่ได้